ใช่
โอ้ อะไรเอ้า
ถามอะไรมึงหน่อยดิ ถ้า ถ้า
อะไร
ก็ว่า กูจะชอบใครสักคนโดยที่ เขาไม่เคยทำอะไรให้กูมันจะแปลกกว่าวะ
มึงถามอะไรของมึงเนี่ย แล้วมึงคิดว่าไงคนชอบกันเขาต้องทำไง เอาตัวไปรับลูกกระสุนให้เหมือนในหนังงี้เหรอ
กูไม่รู้ว่า
มันไม่แปลกหรอกแค่มึงเดินไปมองหน้าเขามึงก็ชอบได้เว้ย ทำไม มึงชอบใคร
เออ คนอย่างมึงแน่โจ
ใครวะกูจะรู้ไหมแล้วมึงก็ถามมันสิ
น้องแหละ
น้อง ไอ้น้องเลยนะ
เออ
ว่าแล้วมึงแอบมองมันบ่อยๆแล้วช่วงเนี้ยมึงมาเล่นเกมร้านกูโคตรบ่อยเลย
คือนี่มึงชอบจริงจังปะเนี่ยทำไมถึงชอบวะ
กูไม่มั่นใจเหมือนกันว่ะ กูถึงถามไงว่า กูสามารถชอบคนหนึ่งโดยที่เขาไม่เคยทำอะไรให้กูได้ด้วยเหรอวะ แต่น้องเขาก็ จะบอกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยก็ไม่ถูกอ่ะ น้องเขาเป็นคนที่ ทำให้กูรู้สึกว่ากูอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองว่ะ กูอยากเห็นน้องเขายิ้มอ่ะ กูไม่อยากเห็นน้องเขาน่ารักกับคนอื่น
กูว่ามึงไม่ได้ชอบน้องแล้วมึงหลงน้องแล้วไอ้สัตว์
เดี๋ยวกูจัดการให้
จะได้เรื่องไหมวะเนี่ย
สู้ๆมึง
เฮ้ยมึงจะทำอะไรวะ
มึงเชื่อกูเหอะ
เฮ้ยมึง ทำไมมึงบอกกูก่อนนี่
มึงอยู่นี่แหละเชื่อกูมึงทำเอง
เรียบร้อยโดนกู
ไอ้น็อต
ฮะพี่ว่า
พี่ไม่ได้จะถามอะ
อะไรอะพี่
คือ เพื่อนพี่มันชอบนอนมากเลยอะ จริงๆมันอยากมาบอกเองนะเว้ย แต่พี่คิดว่าพี่มาถามน็อตก่อนดีกว่า ว่า น็อตมีใครยัง
ผมมีแฟนแล้วเดี๋ยวพี่
อ๋อเหรอ มีทำไมพี่ไม่รู้วะ ครั้งที่แล้วเองยังบอกไม่มีอยู่เลย
ก็ช่วงนั้นกำลังตามจีบกันอยู่อะพี่เพิ่งคบกันไม่กี่วันนี่
อืม
โทษทีนะพี่
แต่ว่า เพื่อนพี่มันชอบน้อยมากจริงๆนะเว้ย ไม่ลองเปิดใจดูหรอวะ
โอ้พี่ ผมก็บอกพี่แล้วไงว่าผมมีแฟนแล้ว ถ้าผมทำอย่างนั้นแปลว่าผมนอกใจแฟนผมมันดิ
อืม แต่เพื่อนพี่มันชอบน้อยจริงๆนะเว้ย
ผมว่าพี่เขาคงมาผิดเวลาไปอะพี่ โทษทีนะพี่
อืม
เราก็เจอ